เดิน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 เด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 นเนเดินเราจะเดินไปเล้ยก็เราจะเดินไปเดิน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 เดนนเ้ินเดินเป็าดินเดินเดินเินเดิ่เตินเดินนเนบนนนเเดินนนเดิเดินนน ไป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 ไหนดีไปไหนดีไไนดออกไปข้างนอกกันนะครับอย่างรถซ้ายรถขวาครับออกมากข้างนอกครั้งแรกนะครับนี่ครับอยู่ในลอนุบันนะครับผมพอดีมีชุดอีกชุดหนึ่งเพิ่งลงมาเมื่อวานนะครับเลยเอาไว้ด้วยกันไม่ได้นะครับเลยว่าจะปล่อยชุดนี้ออกมาเดี๋ยวเล่นข้างนอกก่อนนะครับ ก็ไว้ชุดหนึ่งยังเล็กมากนะครับผมถ้าอยู่ด้วยกันแล้มันจะตัวใหญ่มันจะจิกตัวเล็กครับ